ของพระพุทธเจ้าพระนิพนธ์สมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตัวอวิชชาตัวอาสวะ อีกส่วนหนึ่งที่ท่านอธิบายประกอบกันมีรู้อาสะวะเป็นต้นนั้นอาสะวะก็หมายถึงกิเลสที่นอนจมหมักหมุมอยู่ในจิตเป็นกิเลสชั้นละเอียดอันได้แก่กามาสะวะอาสะวะคือกามความใคร่ภาวาสะวะอาสะวะคือพบความเป็นอวิชชาสะวะอาวาสะวะคืออวิชชาความไม่รู้ตามความเป็นจริง ได้ทรงเห็นอาสวะโดยตรงก็คือทรงเห็นว่าตัวเรานี่แหละเป็นอาสวะเพราะว่าตัวเราตามที่เข้าใจกันนั้นโดยที่แท้นั้นก็ประกอบขึ้นด้วยกามคือความใคร่พบคือความเป็นและอวิชชาคือความไม่รู้ทั้งสามนี้รวมกันเข้าเป็นตัวเราดังจะพึงเห็นได้ว่าตัวเราที่เข้าใจกันว่ามีอยู่เป็นอยู่ด้วยกันนี้ถ้าจะให้ชี้ว่า อยู่ที่ไหนก็จะชี้ไม่ถูกตามที่กล่าวมานั้นอย่างไรอนัตตลักษณสูตรถ้าจะชี้ว่าอยู่ที่รูปพิจารณาที่รูปอยู่แล้วรูปก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตนชี้ที่เวทนาที่สัญญาที่สังขารที่วิญญาณก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตนคราวนี้ในอัตภาพอันนี้จะมีอะไรที่พึงชี้ได้นอกไปจากรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณหรือว่ารูปธรรมนามธรรมที่รวมกันอยู่นี้เพราะฉะนั้นเมื่อชี้ไม่พบตัวเรานี้จึงเป็นเพียงอุป,ปาทานได้แก่ความยึดถือยึดถือขึ้นว่าเป็นเราความยึดถืออันนี้หากยึดถือแคบหรือกว้างใหญ่โตออกไปเท่าไหร่เราก็แคบกว้างใหญ่โตออกไปเท่านั้นดังจะเพิ่งเห็นได้ว่าเมื่อยังเป็นเด็กเล็กๆยังไม่รู้เดียงสานั้นก็ยังไม่รู้จักว่า เราเป็นอะไรแต่เมื่อครั้นโตขึ้นผู้ใหญ่ตั้งชื่อให้ว่าชื่อนั้นชื่อนี้ต่อมาก็เราเรียนศึกษามีการงานก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็มีสิ่งนั้นสิ่งนี้ตัวเราก็เป็นนั่นเป็นนี่มีนั่นมีนี่อะไรใหญ่โตมากมายออกไปนี่ก็เป็นความยึดถือทางนั้นสมมุติว่าถ้าจะมีเหตุอะไรให้ลืมเสียก็จะไม่เกิดความรู้สึกว่าเราเป็นอะไรเลย นี่เพราะจำไายจึงได้มีความยึดถืออยู่เล็กก็ได้โตก็ได้ตามแต่ความเข้าใจและความยึดถือว่ายอย่างไรแต่เมื่อพิจารณาค้นลงไปแล้วก็จะไม่พบอะไรนอกจากตัวอุปทา,านคือความยึดถือเท่านั้นเพราะฉะนั้นตัวเรานี้จึงเป็นเงาของอุปทา,านอุปทา,านโตเท่าไร่ตัวเราก็โตเท่านั้นอุปทา,านเล็กลงเท่าไหร่ตัวเราก็เล็กลงเท่านั้นและความยึดถือนี่แหละ เป็นอวิชชาคือตัวความไม่รู้อย่างเต็มตัวเพราะเมื่อความจริงไม่มีอะไรแล้วก็ไปยึดถือให้มากขึ้นให้มีขึ้นอย่างนี้ก็คือตัวความไม่รู้เหมือนอย่างว่าหลงเงาว่าเป็นตัวจริงความหลงเงาว่าเป็นตัวจริงนี่แหละเป็นตัวอวิชชาคือตัวความไม่รู้อย่างเต็มที่นอกจากนี้ยังมีตัวพบคือตัวความเป็นอันนี้แก่เป็นนั่นเป็นนี่เพราะตัวเรานั้น เป็นตัวขึ้นหรือเป็นเราขึ้นก็ด้วยอำนาจของภพคือความเป็นคือว่าเป็นเราถ้าไม่มีตัวเป็นขึ้นแล้วเราก็ไม่เกิดแต่นี่มีตัวเป็นคือว่าเป็นเราขึ้นซึ่งเป็นภพหรือเป็นภาวะอันนี้แหละเรียกว่าเป็นภพนอกจากนี้ยังมีตัวกามคือตัวความใคร่ได้แก่ความรักอยู่ในตัวเราซึ่งทุกๆคนล้วนแต่มีความรักตัวอยู่ด้วยกัน เมื่อพิจารณาดูแล้วก็คือว่ารักสิ่งที่ยึดถือไว้นั่นแหละยึดถือว่าเราหรือของเราอยู่ที่ไหนสิ่งไหนก็ย่อมมีกามคือความรักใกล่อยู่ในสิ่งนั้นในที่นั้นด้วยอำนาจของความรักตัวอันนี้จึงได้มีความกลัวตายกลัวเจ็บกลัวเสียหายต่างๆเพราะว่าความตายนั้นเข้าใจว่าเป็นความสิ้นสุดของตัวเราไปทีเดียวเพราะเราสำคัญตัวเราว่า ที่นิวาสคือบ้านอันนี้เมื่อบ้านอันนี้จะพังไปก็รู้สึกว่าตัวเรานี่หมดสิ้นไปเพราะฉะนั้นจึงได้มีความกลัวตายนี่เป็นอย่างยิ่งสามัญชนทุกทคนเป็นอย่างนี้และทุกทุกคนก็ย่อมมีความรักตัวนี่แหละเป็นที่สุดจนถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่าความรักเสมอด้วยตนไม่มีและในที่อื่นก็ยังตรัสไปว,ว่าเมื่อพิจารณาดูโดยรอบแล้วก็ไม่เห็นว่า จะมีอะไรที่พึงรักยิ่งไปกว่าตนคราวนี้พิจนารณาดูว่าที่รักภริยารักสมบัติรักสิ่งน,นั้นสิ่งน,นี้อะไรเป็นต้นเหล่านี้โดยที่แท้แล้วก็เพื่อตนคือว่าเพื่อความพอใจเพื่อความสุขของตนเมื่อใดบุคคลหรือสิ่งเหล่านั้นมาขัดกับความสุขความพอใจของตนเมื่อนั้นความรักอันนี้จะสิ้นไปกลายเป็นความเครียดแค้น เหมือนอย่างที่มีเรื่องถึงหวงกันหรือฟอ้องกันคนที่รักกันอย่างที่สุดแต่เมื่อถึงเวลาสิ้นรักเป็นแค้นขึ้นแล้วทำร้ายกันได้ฆ่ากันได้ทีเดียวนี่ก็จะทุนเห็นได้ทีเดียวว่าโดยที่แท้แล้วก็เพราะรักตนแต่ว่ารักสิ่งอื่นๆนั้นก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นอำนวยความพอใจความสุขให้แก่ตนตังหามีความรักอีกอันเดียวเท่านั้นแหละที่ไม่ใช่เพื่อตนคือความเมตตา เหมือนอย่างที่พ่อแม่รักลูกนี่เป็นความรักที่เป็นเมตตาต้องการให้เกิดความสุขแก่ลูกจนถึงยอมพลีความสุขของตนเองเพื่อลูกรักมากก็พลีได้มากรักที่สุดก็พลีได้ที่สุดตลอดจนถึงชีวิตเพื่อลูกรักอย่างนี้มุ่งความสุขไปให้ลูกคือมุ่งไปให้แก่ผู้ที่ตนรักไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรเมื่อลูกมีความสุขพ่อแม่ก็สบายใจลูกมีความทุกข์ พ่อแม่ก็ไม่สบายใจต้องช่วยขึ้นมาอีกนี่ก็เลยเป็นกรุณาไปแล้วคราวนี้เมื่อลูกได้ดีมีความสุขก็ดีใจนี่ก็เป็นมุทิตาไปแต่ว่าอุเบกขานั้นมักจะยากพ่อแม่รักลูกบางทีก็ไม่มีอุเบกขาอุเบกขานั้นคือความวางใจเป็นกลางหมายถึงความยุติธรรมด้วยคือไม่ลำเอียงรู้จักว่าดีชั่วว่าผิดว่าถูกอย่างไรวางใจให้เป็นดุลอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอุเบกขานี้อยู่ก็จะไม่รักลูกในทางที่ผิดถ้าลูกทำผิดรู้ว่าผิดก็ต้องว่ากล่าวตักเตือนห้ามปรามหรือว่าเมื่อลูกไปทะเลาะก,กับใครมาก็ไม่เข้าข้างลูกมียุติธรรมรู้ถูกรู้ผิดอุเบกขามีความหมายดังกล่าวนี้ด้วยบางทีพ่อแม่รักลูกมากแต่ว่าไม่ได้มีอุเบกขาก็เลยเป็นเสียไปที่เติมเอาเรื่องความรักลูกเข้ามานี้ก็เพื่อชี้ว่า มีความรักอีกอันหนึ่งที่ต่างออกไปจากกามคือความเมตตาเป็นความรักที่มีให้อภัยไม่ถือโทษผูกโกรธคนที่ตนมีเมตตามากจะทำผิดก็ไม่ถือโทษแต่ว่าถ้าเป็นกามไม่ได้รักชนิดนั้นถ้าเกิดผิดใจขึ้นก็โกรธพยาบาทขึ้นมาทันทีถ้าเป็นเมตตาก็ไม่เกิดโกรธไม่เกิดพยาบาทให้อภัยได้วกเข้ามาถึงตัวเราตัวเรามีความรักตัว ที่เป็นตัวกลามดังกล่าวมานี้อยู่อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นตัวเหล่านี้จึงเป็นตัวอวิชชาเป็นตัวพบเป็นตัวกลามประกอบกันอยู่นี่เป็นตัวอาสวะท่านแสดงว่าปัญหาคือความดิ้นรนทยานอยากนั่นแหละเป็นตัวก่อให้เกิดอาสวะขึ้นความดับปัญหาเสียได้ก็เป็นการดับอาสวะและมักมีองแตกก็เป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะ พระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญมรรคในองค์8มาเต็มบริบูรณ์สำหรับศีลนั้นได้ทรงมีมาตั้งแต่ทีแรกในส่วนสมาธิก็ได้ทรงเริ่มในเมื่อเข้าทางที่ถูกแล้วและก็ทรงน้อมจิตที่เป็นสมาธินั้นไปเพื่อปัญญาเพราะฉะนั้นจึงได้ตรัสรู้มาโดยลำดับจนถึงมาทรงพบว่าตัวเรานี้เองเป็นตัวอาสวะตัณหาเป็นเหตุแห่งเกิดอาสวะความดับตัณหาได้เป็นความดับอาสวะ และทางที่ทรงปฏิบัติมานั้นจึงได้เกิดความรู้ขึ้นดังนี้เป็นเหตุให้ถึงความดับอสวะจึงได้เป็นวิชาคือความรู้แจ่มแจ้งขึ้นอวิชาก็ดับไปภพก็ดับไปกามก็ดับไปเพราะฉะนั้นสตาภาวะคือความเป็นสัตว์ก็หมดสิน้นเป็นพุทธภาวะคือความเป็นพุทธคือผู้ตรัสรู้ขึ้นเพราะฉะนั้นจึงได้ทรงหยุดการเวียนเกิดต่อไปหยุดการประกอบกรรมต่อไป เพราะว่าได้ทรงสิ้นกิเลสอาสวะทรงอาศัยอยู่ในนิวาสคือบ้านเก่าเมื่อบ้านเก่าที่ทรงอาศัยอยู่นั้นแตกสลายคือว่าตายพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงเข้าถึงภพชาติอะไรต่อไปและก็สิ้นสมมุติบัญญัติที่จะเรียกอะไรจะเรียกว่าจิตจะเรียกว่าวิญญาณจะเรียกว่าอัตตาจะเรียกว่าสัตว์จะเรียกว่าบุคคลอะไรไม่เรียกทั้งนั้นแปลว่าหมดเรื่องกันทีถ้าจะยังพูดถึงอะไรก็ยังไม่หมดเรื่อง ได้มีผู้เห็นว่าพระอรหันต์ตายแล้วศูญเพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรที่จะพูดแต่พระพุทธเจ้าและพระสาวกก็ได้ทำการซักถามเช่นซักถามว่าสำคัญอะไรว่าเป็นพระอรหันต์สำคัญว่าเป็นจขันคือบ้านที่เป็นเรือนกายเป็นพระอรหันต์หรือผู้นั้นก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ได้สำคัญอย่างนั้นคราวนี้ท่านก็สักว่าก็เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อบ้านอันนี้ตายแล้ว ทำไมจึงไปเข้าใจว่าพระอาหารหันต์ศูนย์เพราะฉะนั้นก็เป็นอันแสดงว่าไม่ศูนย์แต่ว่าเมื่อไม่ศูนย์แล้วไปอยู่ที่ไหนท่านก็ตอบว่าไม่ควรจะกล่าวว่าไปอยู่ที่ไหนเหมือนกับไฟที่ซึ่งเชื้อแล้วก็ดับไปไม่มีเชื้อใหม่ให้ติดขึ้นมาอีกก็ไม่ควรจะกล่าวว่าไฟนั้นศูนย์หรือว่าไฟนั้นไปอยู่ที่ไหนนี่เป็นการยกขึ้นมาเทียบอย่างง่ายๆเท่านั้นเพื่อให้เห็นว่าสิ่งสมมติบัญญัติ หมดเรื่องที่จะพูดกันว่าอะไรกันแล้วตามที่กล่าวมานี้เป็นการอธิบายตามเข้ความซึ่งท่านแสดงว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงมีวิชาสามหรือมียานสามและเมื่อจะพยากรณ์ว่าได้ทรงรู้อย่างไรก็ให้พยากรณ์ว่าทรงมีวิชาสามนี่แหละจึงเป็นการพยากรณ์ที่ถูกต้องนิพพานในพระพุทธศาสนาเป็นปรมัตา์คือมีเนื้อความที่สกุมละเอียดมาก คนทั่วไปเข้าใจยากในฝ่ายมหาย,ยานจึงได้สร้างนิพพานขึ้นใหม่คือว่าได้สร้างพระอาทิพุทธเจ้าขึ้นองค์หนึ่งอยู่ในสวรรค์ชั้นสุขาวดีเป็นตัวตนที่ไม่มีแก่ไม่มีตายเป็นอมตะอยู่บนโน้นแล้วก็มีพระโพธิสัตว์อยู่มากมายการสร้างนิพพานให้เป็นตัวตนสร้างพระพุทธเจ้าให้เป็นตัวตนอยู่ในสวรรค์ที่เป็นนิรันดรอ,อย่างนี้คนทั่วไปเข้าใจง่าย เมื่อแผ่เข้าไปในประเทศที่นับถือผีสางเทวดานับถือพระเจ้าก็เลยไปเข้ากันได้ดีอย่างที่ไปตั้งอยู่ในทิเบตในญี่ปุ่นในจีนและปรากฏว่าฝรั่งเองก็ศึกษาในฝ่ายมหาย,ยานมากดูเขาจะเข้าใจได้ดีกว่าในฝ่ายเทรวาทยิ่งเรื่องอนัตตาแล้วก็ไม่ยอมจะเข้าใจอธิบายไปเป็นอัตตาเสียโดยมากได้แสดงธรรมซึ่งเป็นเรื่องหนักมาแล้วต่อไปนี้ จะแสดงประวัติพระสาวกแซ่เข้าบ้างคือประวัติของพระนันทเถระและของพระรูปนันทาเถรีทั้งสององค์นี้เป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าสุดโททนะพระพุทธบิดาประสูตแตพระนามมหาปชาบดีโคตมีพระนันทเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกรุงกบิลพัทครั้งแรกที่ท่านกล่าวว่าหน้าพรรษาที่สองได้โปรดให้พระนันทะ ซึ่งเป็นพระพุทธอนุชาอุปสมบทเป็นภิกษุการอุปสมบทของท่านนั้นได้มีในวันประกอบพิธีอาวาหะวิวาหะมงคลของท่านเองกับนางชนบทกรยาณีซึ่งแปลว่าเจ้าหญิงผู้งดงามในชนบทพระพุทธเจ้าได้เสด็จเข้าไปทรงรับบาตรในพิธีนั้นและก็ได้ทรงส่งบาตรให้นันทราชกุมารถือตามเสด็จไปจนถึงอารามที่ประทับและได้ตรัสถามว่าจะบวชหรือ นั้นทร,ราชกุมารทูลตอวบว่าจะบวชด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ここได้โปรดให้อุปสมบทต่อจากนั้นก็ここได้โปรดให้พระราหุนซึ่งเป็นโอรสบรรพชาเป็นสามเณรอีกด้วยแล้วก็ได้เสด็จออกจากกรุงกบิลพัทไปในคำพีชั้นมาลีว่าเสด็จไปยังกรุงสาวัตถีแต่ในคำพีชั้นอัจถรถาแสดงว่าน่าเสด็จไปกรุงราชคริสก่อนต่อจากนั้นอีงได้เสด็จไปยังกรุงสาวัตถีถ้าเสด็จกรุงราชคริสก่อน ก็จะต้องทรงจำพรรษาอยู่ที่เวรุวันในกรุงราชคฤิส์นั้นออกพรรษาแล้วจินเสด็จไปยังกรุงสาวัตถีแต่ว่าถ้าเสด็จไปยังกรุงสาวัตถีก่อนก็คงเพียงไปประทับไม่นานเท่าไหร่แล้วก็เสด็จไปทรงจำพรรษาอย่างพระเวรุวันในกรุงราชคฤิสเพราะในพรรษาที่สองนั้นท่านกล่าวว่าได้ทรงจำพรรษาอยู่ที่พระเวรุวันในกรุงราชคฤิสรวมความเข้าแล้วก็เสด็จกรุงสาวัตถีครั้งหนึ่ง จากตอนเสด็จกลับจากกรุงกบิลพัททรงแวะเมื่อผ่านหรือว่าเมื่อออกพรรษาแล้วจึงเสด็จก็ตามทางนี้ก็เพราะได้ทรงรับปดิญญาของอนาถาปินทิกาเศรษฐีกรุงสาวัตถีว่าจะเสด็จไปประทับในพระเทตวันซึ่งอนาถาปินทิกาเศรษฐีสร้างถวายอนาถาปินทิกาเศรษฐีนั้นเป็นหมุดของเศรษฐีชื่อว่าสุมานณะในกรุงสาวัตถีเดิมชื่อว่าสุทัตตะแต่ว่า เป็นผู้ที่พอใจบริจาคแก่คนกำร้า,ราคนเข็นใจทั่วๆไปจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าอนาถาปินทิกะที่แปลว่าผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนอนาถาและชื่อหลังนี้เป็นชื่อที่ใช้เรียกกันเป็นที่รู้จักทั่วไปในขณะที่พระพุทธเจ้าได้ประทับอยู่ที่พระเวรวรรณในกรุงราชคฤห์อนาถาปินทิกาเศรษฐีได้มีกิจไปยังกรุงราชคฤห์ได้มีโอกาสไปเฝ้าฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ท่านแสดงว่าได้บรรลุมรคผลคือเป็นโสดาบันบุคคลได้ทุนแสดงเจตนาจะสร้างวัดถวายพระพุทธเจ้าในกรุงสาวตถีและทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงรับปฏิญญาว่าจะเสด็จไปพระพุทธเจ้าได้ทรงรับการรับของพระพุทธเจ้านั้นก็ด้วยวิธีนิ่งที่หมายความว่ารับอนาถาปินทิกาเศรษฐีกลับไปยังกรุงสาวิถีแล้วก็ได้สร้างวัดถวายซึ่งเรียกว่าพระเจตวัน พราะได้ไปซื้อสวนของเจ้าเชสร้างถวายท่านกล่าวว่าได้สร้างเสร็จภายในเวลา9้าเดือนบ้างหเดือนบ้างเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปประทับอย่างพระเชตวันตามที่ทรงรับปริญญาแล้วพระนางทาก็ได้ตามเสด็จไปอยู่ด้วยมีเรื่องที่เล่าว,ว่าท่านคิดแต่จะลาสิกขาเพราะว่าคิดถึงนางชนบทกาลยานีซึ่งด้ทาวิธีอาวาหะวิวาหะมงคลกันแล้วท่านก็มาบูชาเสียด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า แต่ไม่ใช่บวชด,ด้วยศรัทธาเพราะฉะนั้นเมื่อบวชแล้วจิตใจก็กระวัดถึงนางชนบทกรยาณีอยู่เสมอและคิดว่าจะลาสิกขาข่าวทราบถึงพระพุทธเจ้าได้ทรงเรียกไปไต่ถามท่านก็ทูลรับตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าได้ทรงนำท่านไปยังดาวดึงพิภพด้วยฤทธิ์ได้พบนางเทพอ,อักษรซึ่งในรูปงดงามเป็นอันมากตรัสถามว่านางอักษรสวรรค์เหล่านี้กับนางชนบทกรยาณีของท่าน ใครจะงามกว่ากันพระนันทะก็ทูลว่านางอับสรสวรรค์งามกว่ามากมายนักอย่างเทียบกันไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าให้พระนันทะยินดีประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปทรงรับประกันว่าจะให้ได้นางอับสรสวรรค์เหล่านี้และก็ทรงนำพระนันทะกลับพระนันทะเมื่อเห็นนางอับสรสวรรค์จิตก็ค่อยคลายไปจากความคิดถึงนางชนบทกัลยาณี ไปมุ่งหยู่ที่นางอับสรสวรร์และก็ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปด้วยคิดเพื่อที่จะได้นางฟ้าพวกพิสุไม่ได้ทราบกันก็พากันกล่าวว่าท่านเป็นลูกจ้างของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงซื้อถ่ายเอาไว้เพื่อค่าจ้างคือนางอับสรสวรร์ท่านพระนันทะเมื่อได้ยินเข้าบ่อยๆดังนั้นก็เกิดความละอายใจจิตก็นายจากนางอับสรสวรรค์ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป ครั้งมีจิตหนายแล้วประพฤติพรหมจันทร์ก็ได้ประสบวิมุตติคือความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะวันรุ่งขึ้นก็ได้ประกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าได้ทรงเป็นผู้พ้นจากความรับประกันเพื่อที่จะให้ได้นางอับสรสวรรค์แล้วพระพุทธเจ้าได้ทรงเปล่งอุทานขึ้นดังที่แปลความว่าเปิืกตมคือกามอันบุคคลใดข้ามได้แล้วนาคือกามอันบุคคลใดย่ำหนีเสียได้แล้ว บุคคลนั้นบรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะย่อมไม่หวั่นไหวในเพราะสุขและทุกข์พระรูปนันทาเทรีส่วนพระรูปนันทาเถรีนั้นเป็นพระกนิกษฐาภิณีของพระนันทะเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จกรุงกบิลพัทครั้งที่สองกราบพระพุทธบิดานิพพานครั้นถวายพระเพลิงพระสพเรียบร้อยแล้ว<ๆ>ก็ได้เสด็จจากกรุงกบิลพัทไปยังกรุงเวสาลีพระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้ตามไปขอบวชเป็นภิกษุณีจากนั้นก็ได้เสด็จไปกรุงสาวัตถีประทับที่พระเจตวันฝ่ายพระรูปนางทาเมื่อพระราชบิดาสิ้นพระชนพระราชมารดาก็าออกทรงขนวดเป็นภิกษุณีพระเจถาก็าบวชเป็นภิกษุจึงเห็นว่าเมื่อบรรดาพระญาติใกล้ชิดได้ออกบวชกันหมดแล้วก็ได้ตกลงพระหฤทยัยที่จะออกบวชเป็นภิกษุณีด้วยจึงได้ไปขอบวชเป็นภิกษุณีและได้อยู่ในกรุงสาวัตถี พระรูปน้ำทานี้ท่านแสดงว่าเป็นผู้มีรูปงามและติดอยู่ในรูปสมบัติเพราะฉะนั้นเมื่อบชแล้วก็ไม่ยอมไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเพราะกลัวว่าพระพุทธเจ้าจะเทศติรูปแต่เมื่อได้ฟังข่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมที่ไพเราะประกอบก,บกับความปรารถนาที่จะได้เห็นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระเทศฐาร่วมพระราชบิดาด้วยจึงได้แอบหมู่นางภิกษุณีเข้าไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ในตอนนี้ท่านเล่าว่าเมื่อพระรูปนันทาเข้าไปในธรรมสภาแล้วก็ได้เห็นสตรีผู้หนึ่งยืนถวายงานพัดพระพุทธเจ้าอยู่มีอายุขนาด16ปีมีรูปร่างงดงามเป็นอย่างยิ่งเมื่อพระรูปนันทาเฝ้ามองดูสตรีผู้นั้นมาเทียบดูกับตนก็รู้สึกว่าตนเองนั้นมีรูปสมบัติด้อยกว่าสตรีผู้นั้นเป็นอันมากต่อมาก็าเห็นสตรีผู้นั้นเปลี่ยนไปเป็นคนที่มีอายุมากขึ้นขนาด20สปี พระรูปนันทาเพ่งดูก็รู้สึกว่าความงามนั้นลดลงหน่อยหนึ่งรั้นเพ่งดูต่อไปก็ได้เห็นสตรีผู้นี้นั้นเปลี่ยนไปอีกเป็นรูปพันสตรีที่มีบุตรแล้วเป็นรูปพันสตรีกลางคนเป็นคนแก่แล้วแกง่งอมแล้วยิ่งแกง่งอมลงนอนจมสิ่งโสกโปรกของตนแล้วก็สิ้นชีวิตเป็นศพเน่าพองในที่สุดจิตของพระรูปนันทาก็นายในรูปไปโดยลําดับจนถึงนายไปโดยสิ้นเชิงและได้ปรงเห็นเป็น อนิจจังทุกขังอนตัตตาพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอบรมในขณะนั้นซึ่งเหมือนอย่างตีเหล็กในขณะร้อนว่าเธอจงพินิจก,กายที่อาดูนไม่สะอาดเปื่อยเนา่าไหลเข้าไหลออกซึ่งคนเขาปรารถนายิ่งนักเธอจงเห็นท่าทั้งหลายโดยเป็นของว่างเปล่าอย่ามาสู่โลกอีกเธอสำรอความพอใจในภพชาติเสียจากสงบระงับอยู่ตลอดไป ต่อจากนี้ได้ตรัสเทศนาธรรมให้เห็นกระชับเข้าอีกว่าสรีระกายนี้ถูกสร้างให้เป็นเมืองกระดูกฉาบพาด้วยเนื้อและเลือดเป็นที่ตั้งลงแห่งความแก่ความตายความทนงและความลบหลู่จิตของพระรูปนันทาได้รับอารมณ์เต็มที่แล้วก็ได้วิมุตติหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหมดเรื่องพระนันทะและพระรูปนันทานี้แสดงให้เห็นวิธีอบรมของพระพุทธเจ้าว่า ได้ทรงใช้วิธีที่เหมาะแก่จริตอัธยาศัยของบุคคลแต่ละบุคคลดังในเรื่องพระเถระและพระเถรีทั้งสององค์นี้ได้ทรงใช้วิธีน้ำยอกเอาน้ำบ่งคือใช้น้ำนั่นเองบ่งน้ำเมื่อติดรูปก็แต่งรูปขึ้นอีกรูปหนึ่งที่ดีกว่ามาชักจิตให้ถอนจากรูปที่ติดอยู่เก่ามาพวงอยู่ในรูปใหม่รูปที่ติดอยู่เก่านั้นอาจจะเป็นหนามที่ฝังยอกอยู่ในจิตใจลึกแน่นเมื่อชักให้ถอนออกได้ก็เป็นชั้นที่หนึ่ง ครั้นแล้วก็ไม่ยอมให้รูปใหม่เข้าไปฝังลึกอยู่แน่นเหมือนอย่างนั้นรีบใช้วิธีถอนออกทันทีเหมือนอย่างใช้หนามแทงลงไปเพื่อบง่งหนาครั้นบ่งสำเร็จแล้วก็ทิ้งหนามสำหรับบ่งเสียด้วยวิธีที่ทรงใช้อาจจะเป็นฤทธ์ดังที่ท่านเล่าไว้ก็ได้หรืออาจเป็นคำพูดชี้แจงให้เห็นจริงเหมือนอย่างเห็นด้วยตาก็ได้เพราะท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงมีปฏิหารสามคือหนึ่ง อิทธิปฏิหารแสดิษได้เป็นอัศจรรย์ 2. อ,อาเทศนาปฏิหารดักใจเป็นอัศจรรย์ 3. อนุสาสนีปฏิหาริสอนเป็นอัศจรรย์ข้อหนึ่งข้อสองก็เพื่อให้การสอนสําเร็จข้อ3จึงสําคัญที่สุดแต่ก็ได้อาศัยสองข้อข้างต้นช่วยตามควรแก่บุคคลผู้รับเทศนาเหตุชนี้พระพุทธเจ้าจึงทรงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นได้สําเร็จได้มีบางคนกล่าวว่า จะเป็นการสมควรหรือไม่ในการที่ส่งพระพระหนันทาไปจากนางชนบทกรยาณีในวันมงคลน,นั้นข้อนี้ตอบได้ทีเดียวว่าทรงเห็นอุปนิสัยแห่งพระอ,อรหันต์ของท่านแล้วและทรงสามารถอบรมให้ท่านบรรลุถึงผลที่สุดนั้นได้และเมื่อจะออกบวชอย่างสลาดจริงก็ควรบวชในระยะที่ไม่เกิดภาระผูกพันจึงไม่มีเวลาเหลือจะให้รอได้ต่อไปพระพุทธเจ้ามีพระหฤทัยเด็ดเดียว จึงได้ส่งรากโลกไปได้จนถึงตรัสรู้พระธรรมและทรงบำเพ็ญสิ่งที่ควรทำคือพุทธกิจได้ทุกประการจึงทรงตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นได้ไม่เป็นฐานะที่จะทรงเกรงอะไรแล้วงดทำสิ่งที่ควรทำเสียสิ่งที่ควรคารพมีอย่างเดียวคือรมจึงทรงมุ่งธรรมเป็นใหญ่กว่าสิ่งอื่นทั้งหมดโปรดติดตามรับฟัง45พรรษาของพระพุทธเจ้าพระนิพนธ์ สมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกคลมหาสังฆปรินายกเต้ใหม่ในตอนต่อไป